ปอยเบิ่งนักมวยลาวที่ฟอร์มฮอนแฮงที่สุดในตอนนี้อีกหนึ่งคนก็คือทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศหรือชื่อแท้ของเพิ่นก็คือท้าวทองลอนนะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะไปเบิ่งเรื่องราวที่น่าสนใจซะเหลือเกินนักมวยลาวคนนี้ก็คือล่าสุดกลายเป็นนักมวยลาวคนทำอิฐหรือบ่หน่อยที่ว่าสามารถคว้าแชมป์ได้ถึงสองสาย แอล แชมป์อยู่ที่ประเทศไทยในตอนนี้เนาะมื้อนี้เราจะไปเบิ่งผลงานและไปฮู้จักประวัตินักกีฬาคนนี้นักมวยคนนี้ที่ว่าสร้างชื่อเสียงก็คือในวันที่ยี่สิบแปดธันวาที่ผ่านมาสามารถญาติได้สายแอลแชมป์เส้นที่สองให้กับตัวเองเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศลาวเฮานะมื้อนี้เราจะไปเบิ่งผลงานกันก่อนนะเดี๋ยวไปเริ่มต้นกันที่ผลงานของลาวสตาร์กันก่อนนะเป็นน้องชายของเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนหรือว่าเมืองลาวเกียรติธงยศเนาะที่ผ่านมาหลายคนก็อาจจะฮู้กันนะซึ่งลาวสตาร์ก็ได้เริ่มเป็นที่ฮู้จักกันหลายซึ่งก็มีคิวชกกับยอดมณีนักมวยไทยในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาในการชิงแชมป์สายแอลหุ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะก็ถือว่านี่เป็นการชิงแชมป์เส้นทมิตรของเพิ่นในเดือนสิงหาที่ผ่านมาการแข่งขันกับปรากฏว่าเป็นทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศสามารถเอาชนะคู่แข่งไปเอาชนะทางด้านยอดมณีนักมวยไทยเอาชนะน็อกในยกที่สี่ไปเหตุให้ลาวสตาร์นะคว้าสายแอลแชมป์รุ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ไปครองของเวทีมวยดังกล่าวนะซึ่งนี่ก็เป็นเส้นทมิตรนะที่เพิ่นสามารถญาติได้สายแอลแชมป์เส้นทมิตรนะต่อมาวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมาก็ได้ขึ้นป้องกันแชมป์กับทางด้านนักมวยไทยเป็นทางด้านเพชรโกยศนะเป็นการป้องกันแชมป์ในหุ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์อยู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยประเทศไทยผ่านการแข่งขันกับปรากฏว่าเป็นทางด้านลาวสตาร์ยังโดดเด่นเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรโกยศไปนะสามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะซึ่งว่าไฟนี่นะเดือดซะเหลือเกินนะลาวสตาร์ยิบห้าเข็มส่วนมาคู่แข่งเพชรโกยศยิบสิบเข็มนะซึ่งหลายคนก็อาจจะเห็นมาก่อนหน้านี้อาจก็ได้รายงานไปเนาะไปเบิ่งคลิปกันตืบเนาะและก็ล่าสุดเนาะวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันยี่สิบสี่ลาวสตาร์เกียรติธงยศก็ได้ขึ้นชกกับทางด้านนักมวยไทยอีกคนหนึ่งก็คือยอดมณีสวนคาเฟ่เป็นการพบกันเป็นไฟที่สามส่วนสองไฟที่ผ่านมาเป็นลาวสตาร์เอาชนะได้ทั้งหมดนะซึ่งนี่ก็เป็นการชิงแชมป์ไซเอลของสถาบันมวยแห่งประเทศไทยหรือว่าชิงแชมป์ประเทศไทยนะเป็นรายการใหญ่เนาะเป็นไซเอลแชมป์ที่ว่าใหญ่กว่าเนาะก็ชกกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยประเทศไทยหุ่นมินิไพรเวทนะหุ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ผ่านการแข่งขันก็สู้กันอย่างดุเดือดเนาะทางด้านลาวสตาร์ก็มีแตกก่อนที่จะจบการแข่งขันเป็นทางด้านลาวสตาร์เอาชนะคะแนนไปนะแต่ก็เป็นการย้ำแค้นทางด้านยอดมณีสวนคาเฟ่เป็นไฟที่สามเป็นลาวสตาร์เอาชนะไปสามไฟนะในการพบกับนักมวยคนนี้แต่ก็ยังเฮ็ดให้ลาวสตาร์สามารถคว้าสายเอาแชมป์สถาบันมวยแห่งประเทศไทยหรือว่าแชมป์แห่งประเทศไทยไปครองในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะเป็นเซตที่สองนะซึ่งอาจารย์และครูมวยและก็ไอเลี้ยงของลาวสตาร์นะมันมีการ ໃຫ້ສຳພາດກັບທີມງານຂອງເຮົາວ່າ ທີມງານ I Box ຂອງເຮົາວ່ານະ ປັດຈຸບັນທາງດ້ານລາວສະຕາກໍສາມາດຄອບຄອງສອງສາຍແອວແຊ້ມໃນເວທີມວຍສະຫຍາມອ້ອມນ້ອຍປະເທດໄທ ກໍຄືເສັ້ນທຳອິດເປັນສາຍແອວແຊ້ມຂອງເວທີມວຍສະຫຍາມອ້ອມນ້ອຍປະເທດໄທນະ ສ່ວນວ່າເສັ້ນທີສອງເປັນສາຍແອວແຊ້ມຂອງສະຖາບັນມວຍໄທ ຫຼືວ່າສາຍແອວແຊ້ມແຫ່ງປະເທດໄທ ຂອງເວທີມວຍສະຫຍາມອ້ອມນ້ອຍປະເທດໄທ ໃນຮຸ່ນມິນິຟລາຍເວດ ຮ້ອຍຫ້າ ປອນເນາະ ອ່ະ ດຽວຕໍ່ຈາກນີ້ເຮົາຈະໄປເບິ່ງປະຫວັດຂອງທາງດ້ານລາວສະຕາກັນແນ່ເນາະ ກໍຄືທາງດ້ານອາຈານແລ່ ຫຼືວ່າອາຈານອິນບອນຫາ ບາແສງຄຳເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ບອກວ່າທາງດ້ານປະຫວັດຂອງລາວສະຕາ ຊື່ແທ້ຂອງເພິ່ນແມ່ນທ້າວທອງລອນ ສະຫວັດດີນະ ເກີດວັນທີ ໜຶ່ງ ເດືອນມີນາ ปี สองพันเนาะ อยู่ที่บ้านขี้นาค เมืองโขง แขวงจำปาสัก มีอ้ายน้องร่วมกัน สาม คนเนาะ ลาวสตาร์เป็นคนที่ สอง มีน้องเป็นผู้หญิงหนึ่งเนาะ แล้วก็มีอ้ายเป็นผู้ชายหนึ่ง ก็คือทางด้านเมืองลาวปุยโพแมน หรือว่าเมืองลาวเกียรติธงยศที่หลายคนรู้จักกัน ที่ว่าได้ก้าวขึ้นไปชกในเวทีมวยวันลุมพินีกันแล้วนะ หลายคนก็อาจจะฮู้กันเนาะ ส่วนว่าทางด้านลาวสตาร์นะเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี สถิติการชกทั้งหมดที่ว่าเคยชกกันมามี เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ สามสิบแปด เสมอ เจ็ด และก็เสีย ยี่สิบหก ไฟต์นะ ก็ถือว่าสถิติประสบการณ์สูงอีดีเนาะในทุกๆรุ่นที่เพิ่นเคยชกที่ผ่านมาที่อาจารย์เพิ่นได้บันทึกไว้นะ ซึ่งเส้นทางการเป็นนักมวยเพิ่นก็เริ่มชกมวยตั้งแต่รายการแม็กมวยไทย ก่อนที่ว่าจะเปลี่ยนฉายามาเป็นลาวสตาร์ปุยโฟแมน หลังจากที่ว่าโควิดผ่านไปเนาะ ทางนั้นลาวสตาร์ก็เลยบ่ต่อสัญญานะเฮ็ดให้ทางด้านอาจารย์แล่นะก็เอิ้นเข้ามาอยู่นำค่ายมวยเกียรติธงยศนะนำทีมงานของเพิ่นนะก่อนที่ว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นลาวสตาร์เกียรติธงยศ และก็ได้เลาะซกเดินสายอยู่ที่แถวภูธรเก็บประสบการณ์เรื่อยๆนะแล้วทีมงานก็ส่งเขาไปแข่งขันรายการอยู่ที่นครหลวงบางกอกชกในรายการช่องเจ็ดสีนะก็คือศึกเกียรติเพชรประมาณ สาม ครั้ง และก็ได้ย้ายมาชกรายการเพชรยินดี พอมีผลงานโดดเด่นทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ได้เห็นความสำคัญและก็ได้ให้โอกาสมาชกในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในปัจจุบันนะก็ถือว่าสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่น ซึ่งนี่ก็เป็นประวัติย่อๆของทางด้านลาวสตาร์นะก็บ่เป็นง่ายนะเพิ่นก็ได้ผ่านหลายๆอุปสรรคมาก่อนที่ว่าจะก้าวมาถึงจุดนี้กลายเป็นคนลาว น่าจะเป็นคนทำอิฐเนาะที่ว่าสามารถคว้าสายแอวแซมได้สองเส้นอยู่ที่ประเทศไทยรายการเวทีดังกล่าวเนาะซึ่งก่อนจากไปก็ขอขอบใจข้อมูลจากอาจารย์อินบอนหาบาสิงคำหรือว่าอาจารย์แหล่นะเป็นครูฝึกคู่ใจของทางด้านลาวสตาร์กันได้ละ แล้วก็ขอขอบใจคลิปประกอบจากทางด้านมวยไทยเจ็ดสีนำมาเล่าต่อนะ